ลงสถานีรถไฟ จากเท่าที่เห็นน่ะ มันก็จะเป็น feel แบบที่บอกอะว่าเขาจะต่อรถสองแถวหวานเย็นน่ะ เหมือนรถในหนังแฟนฉันอะ
เออ
<laughs> บางทีกูก็แบบกูก็ไม่รู้กูก็ว่าหน้างานนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ไปไหนวันนี้เพื่อน
ไปไหนวันนี้ไปสังขละบุรี เดินทางด้วยรถไฟแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อรถต่อยังไงก็ยังไม่รู้เลย กินอะไรมายังอ่ะหรือหิวไหมยัง นั่งกินหาอะไรกินก่อนได้นะพวกโจ๊กพวกอะไรเงี้ย
รถยังไม่มาแน่ๆใช่ไหมไม่ใช่คันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ทำไมคนมารถไฟถึงต้องถ่ายป้าย
ไม่รู้อ่ะมันจะได้รู้บ้างว่าไปขึ้นรถที่ไหน ก็แค่นั้นเลย
อ๋อ อันนี้คือ point หลัก
เออแต่เราก็บางทีเราก็ไม่ได้ แต่พอเราไปถึงอ่ะเวลาไปถึงจุดหมายแม่งก็ถ่ายเหมือนกันนะ
เออ เออกี่ครั้งในชีวิตที่เคยนั่งรถไฟ ไปไหนบ้าง
หัวหินพัทยา
ที่สามอ่ะ
ที่นี่
ตอนนี้เราไงต่อนั่งรถต่อใช่ปะนี่สีหน้าของคนคุ้นคิด
ค่ะ
<laughs> กำลังเรียงเส้นทางในหัว
<laughs> เออเราออกมาเกือบ แปดโมงเรามาถึงเนี่ย10:30
ประมาณสองสองครึ่งสองสาม
อืม แต่ถ้านั่งไปถึงสถานีน้ำตกบางคนเขาก็ไปถึงสถานีนู้นเลยอะ แล้วมันก็จะผ่านเหมือนพวกไซโยกหรืออะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
แต่พี่ว่ามันจะกินเวลาพี่ลองถ่ายโทรศัพท์ดูอะ ถ้าพวกไปลงแถวแถวนู้นเลยอะ
อืม
บางทีไปถึงต่อรถอะไรถึง สังขะกัน5 โมง6 โมงครึ่งเลยอะ
เฮ้ยที่นู่นเหรอนะ
แล้วก็ต้องผ่านตรงนั้นด้วย ค่ะขอบคุณมากค่ะเมื่อกี้ถามเขาเขาบอกว่า
เออ
มีอยู่สองอย่างคือเราก็ต่อรถเพื่อไปขึ้นรถบัสที่บขส
อ่า
กับ เดินออกมานี่แล้วก็เห็นสถานีตำรวจก็ไปรออยู่ด้านหน้าสถานีตำรวจนั่นแหละแล้วก็ยังไงมันก็ต้องมีรถผ่านไปที่สังขะอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็รอประมาณครึ่งชั่วโมงคันหรืออะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
หรือถามเขาแถวเอ้ยถามตรงแม่ค้าแถวๆนี้ก็ได้ว่ารถไปหรือยังหรือว่าจะมาประมาณตอนไหน
อ่า
คือเราก็เหมือนดักรถขึ้นอ่ะ
โอเค
บางทีการไปในที่ที่เราแบบไม่เคยไปนั่นก็จะอะไรอย่างเงี้ย เดินไปเรื่อยอะเดินไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ไหม
3 ชั่วโมงได้
ก็คงจะ save เวลามากกว่า
ใช่แล้วไวกว่ารถเมล์อะไรเงี้ยหนูก็ต้องรอรถนี่แหละรอรถบัสค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือก็อาจจะไม่รู้ว่าตอนไหนด้วย
มาช้ากว่าด้วย เออใช่รถตู้มันเป็นเวลา
โอเค
อืมครับครับ
แองค่ะ
เฮ้ยติม
อ๋อไม่ใช่ติ่ม ครีม soft serve ค่ะ ไขมันต่ำค่ะ มีรส blue yogurt กับรสวานิลาค่ะ
มีแค่สองรสเหรอคะ
ค่ะ มีวันละสองรสค่ะ
อ๋อ
วันละสองรส
โอเค
ดูคาติม
พี่ กลับมาจากเขาใหญ่แล้วฉันก็ติดเนี้ยมาดูแบ๊วๆแล้ววะ
เราควรกินข้าวหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ย
ข้าวจานละ10
ค่ะ
บาท
อุ้ย
มันน่าสนใจ
แต่เดี๋ยวตรงเนี้ยให้หน่อยถ่ายร้าน
อะไรพี่ ถ่ายรูปเหรอ
ใช่
อันนี้
ถ่ายรูป
ร้านอะไร
ร้านไอติมไม่อ้วนโอเค
ดูคาติม
พี่เร็วได้ไอติมแล้วจะถ่ายกับไอติม
<laughs> ไปกินอะไรมาบ้าง
ก็เหมือนที่พี่บอกว่าตอนนี้อยู่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ เท่าไหร่นะ
20 บาทพิเศษ20 บาทถ้าธรรมดา10 บาทตอนแรกคิดว่าน่าจะแบบ30หรือเปล่าวะแต่ว่าป้าย10 บาทอะไรเงี้ยก็เลยแอบถามพี่เขาอันนี้จานเท่าไหร่20แล้วจริงๆเราก็ควรจะกินข้าวก่อนไปซื้อไอติมเปล่าวะ
10 บาทข้าวมันไก่ 10 บาท เออ เออ แต่อันนี้ ใช่แต่อันนี้คือเยติม
หรือจะเหลือไปแช่ตู้ก่อนดิแช่ตู้น้ำเขาก่อน
ได้อยู่
ถึงแล้
สังขละบุรีแล้วพี่
ว เฮียโค้งเยอะชิบหาย นึกว่าอยู่เหนือ
What the fuck
นึกว่าขึ้นเหนือ
<laughs> อันนี้คือกำลังจะเช่ามอไซค์
จะดมไหมคะ
ให้ตัวเองใช่ไหม
<laughs>
<laughs> วันละเท่าไหร่นะพี่
250
มอไซค์ฮะ
แค่นั้นเองไม่มีมัดจำด้วยเนาะ
ว้า ต้องมาแล้วว่ะสังขละบุรี
ไม่มีนะ
วิ
สีฟ้า
เอาเรื่องเหรอพี่
ห้องน้ำอยู่ข้างล่างเหรอ จะลงเข้าห้องน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ
โอเคว่านะ
ค่ะ
เมื่อกี้อะไรนะ
สะพานไม้ เป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลก
อันดับ2ของโลกหรืออีกชื่อหนึ่งคือ สะพานไม้
อ๋อตอนนี้เราอยู่ฝั่งมอญแล้ว
อ่าฮะ
เออ
อ๋อคือข้ามมาแล้ว
ข้ามมาแล้ว ข้ามมาด้วยการขับมอไซค์
นี่ จริงๆก็อยากขับเรือไงถ้ามาสังขารแนะนำมาให้นี่ไหม
ก็แนะนำนะวิวดี
สำหรับพี่ เออ
คือถ้าถามว่ามันก็เทียบได้กับไปเหนืออยู่เหมือนกันนะวิวอะ
อ๋อ
แต่โค้งโคตรเยอะเลยเหี้ย เยอะเยอะอยู่นะโค้งอ่ะ
อะไรนะ โค้งก่อนเข้ามาใช่ปะ
เออต้องเอาเฮียเขียวมาละ
<laughs> กับคนที่ไม่ยอมลงสะพานเพราะว่ากลัวน้ำ
เอออะไรวะงงเลย
เพื่อนใหม่เหรอ
ท่านไหน
ชื่อโชค
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโชค
รู้ได้ไงอ่ะ
เขาเรียก
เขาเรียก <laughs> โชคทอดมันกินเป็นเปล่า
ไม่รู้เขาพูดภาษามอญแล้วเขาก็เรียกมาฟังว่าเป็นโชค
โชค
โอ้เหรอ
กินเอากินว่ะโอ้
อ้าวล่วงนะอ้าวล่วงน้ำไปเลย
สุดยอด ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปรักเลย
อันนี้คือสายทำบุญเหรอ
นี่คือผูกโบนะ
<laughs> นิดนึง ว่าจะไม่อ่ะแต่มันก็ไม่ได้แพงอ่ะ เอาไปก็ใส่เล่นได้อยู่นะ
แฟนใส่ปะ
ใส่
ใส่ เอาเตะเขาซะแล้วว้าไปอยู่ไหนละ
อยู่ไหนวะ ร้านอะไรนะ
เชอร์กริล
เชอร์กริล
เออ
เออเจ้าของร้านเขาก็เท่เขาก็ดูแบบ จัดดูมีอะไรนะมีกิมมิกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประเด็นเว้ย
ว่า
นี่
นี่มี welcome drink นะจ๊ะ
ไอ้ห้องดิ้ง โอ้โถ
ดมก่อนนะคะชอบดมก่อน
เข้าตูไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่บูฮาวาย
เออไม่น่ามีแอลอ่ะ
เออที่นี่เป็นชุดเนาะแม่งไม่แพงด้วย
ใช่ ยังไม่เห็นราคาเลยสั่งแล้วชุดใหญ่
359 ผมเห็นแล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเค
โอเคจะใส่มาให้
เนี่ยค่ะตากล้องค่ะ
เอาขอบคุณครับเอาเข้ามาในกล้องก็เฮียแล้ว
ว้าว
อันนี้ข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตอนเช้าจะประมาณนี้แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวมันจะเป็นหมอกข้างล่าง
อืม
คนไม่ค่อยไป
ไม่มีใครรู้มันต้องคนท้องที่แล้วตรงนั้นน่ะมันจะมีบ่อน้ำคล้ายๆปางอุ๋งเลย
อ๋อ อ่
ครับ
บรรยากาศอ่ะแนะนำแล้วก็
า
ถ้ามีเวลา น้ำตกนกพิบูลน้ำดีนะน้ำกำลังดีมากเลยอ่ะ
เอ้ที่ผมมาพักที่นี่ก็เพราะว่าผมดูไกจินมานะครับเนี่ย
อ๋อ
ผมตามพี่เบนซ์มานะครับตอนนั้นพี่ออกเที่ยวอย่างงี้ป่ะก่อนที่พี่จะเริ่มไป
เนปาล
เออ
ไม่
ตอนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นไม่ได้เที่ยวแบบนี้เลยแต่รู้สึกว่าพอกลับจากเนปาลแล้วรู้สึกว่าเออมันใช่ทางว่ะ ว่าเออเฮ้ยกูชอบแบบเนี้ย
และอะไรดลบันดาลใจให้ไปเนปาล
อะไรเป็นแรงบันดาลใจช่วงปิดเทอม ช่วงเขาเรียกว่าช่วงหยุดที่ช่วงสามารถลาพักร้อนของที่ทำงานได้อะไรเงี้ยก็แค่รู้สึกว่าพักร้อนนั้นอะอยากไปไหนดีวะ
เออ เออ
เออมันมีเพื่อนที่โรงเรียนคนหนึ่งมันพูดขึ้นมาว่าเออกูว่ามึงน่าจะชอบเนปาลนะ หรือไม่ก็ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอพูดญี่ปุ่นปุ๊บไอ้เหี้ยไม่ใช่ทางกูหรอกอะไรเงี้ย
ญี่ปุ่นคือเป็นสวยถ่ายรูป
ซากุระอะไรเงี้ยก็เลยไม่น่าใช่ทางเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยมันพูดว่าคำว่าประเทศเนปาลขึ้นมาก็เลยสะดุดตรงนั้นทั้งที่ไม่รู้หรอกว่าเนปาลมีอะไรบ้างเว้ยก็เลยไป search ดู
อืม
ว่าเนปาลอ่ะมันมีอะไรให้น่าไปให้น่าทำอะไรเงี้ย
พูดเนปาลพี่ถึงอะไร
นึกถึงแบบศาสนาที่เขาไปไหว้กันอะไรอย่างเงี้ย
ผมถึงทิเบตเว้ย
เขาที่เขาไปไหว้ขอพรอะไรกันอ่ะ
เออ
นึกแค่นั้นเลยไม่ได้นึกว่าเฮ้ยมันมีภูเขาที่จะสวยหรืออะไรเลยอ่ะไม่รู้จักเลย
อ่าฮะ
อ่า แล้วทีนี้ก็เลยเริ่มจากการไป search ดูก่อนว่าเนปาลมีอะไรให้เที่ยวก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแหละก็แบบลองไปดูดีว่ามันคืออะไรต้องยังไง ไปเดินเองได้ไหมหรือว่าอะไรยังไงทั้งที่ชีวิตกูไม่เคยเดินป่าเลย
ไม่เคยเดิน
ไม่เคยเดินเลยแต่แค่รู้สึกว่า กูเป็นคนออกกำลังกายคนนึงอะแล้วกูก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่ว่าเออกูไหวแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็คิดแค่นั้นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ ไปดูเว้ยว่ารีวิวของทั้งฝรั่งทั้งคนไทยอะไรเงี้ย ว่าเขาไปกันยังไงต้องจ้างไกด์จำเป็นไหมจ้างไกด์เท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนแรกก็มีแบบลองคุยกับไกด์ก็มีสุดท้ายก็ไม่ได้จองอะไรเขา เหมือนก็ได้ทริคจากเขามานิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> เออก็สุดท้ายก็ไม่จอง ก็เลยสุดท้ายก็จบที่ เอารีวิวทั้งของฝรั่งคนไทยมา mix กันให้มันเท่ากับวันที่เราสามารถลาได้เต็มที่ที่13วันรวมวันบินแล้ว
กี่วันนะ
13วันวันบินไปบินกลับอะนับเป็นวันหนึ่งละแล้วก็ต้องมีวันหนึ่งนั่งรถข้ามเมืองเพื่อไปเริ่มเดิน
อันนั้นคือแรงบันดาลใจก็คือแค่ว่า
จะไปไหนดี
เห็นแล้วมันสวยก็เลยหาข้อมูลเสร็จ
อ่า เออ
ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงแล้วณปัจจุบันเนี่ย
อืม
ถ้าพี่เลือกได้อะ
อืม
แล้วพี่กลับไป ตอนนั้นแต่พี่ตอนนี้นะ
อ่า
พี่เลือกจะไปอยู่วะ
ไป
ไปไกลกว่าเดิมปะ
ไกล ให้ยากกว่าเดิม
ให้ ยากกว่าเดิม
ใช่
มากกว่าตอนนั้นที่เราไป
ใช่กูโคตรชอบประเทศนี้เลย
แล้วอยาก จริง
กูอยากไปอยู่ประเทศนี้เลยอ่ะ กูอยากออกหลักการแล้วไปประเทศนี้เลยอ่ะ
หนึ่งใน unseen ของสังขละบุรี
เสียงธรรมชาติสุด
เขาบอกว่าต้องเป็นคนถิ่นเท่านั้นใช่ไหม ถึงจะรู้
ใช่
ซึ่งเราก็เป็นคนถิ่นเหมือนกัน เพิ่งเป็นเมื่อคืนและเป็นอีกไม่นาน
เดี๋ยวเราจะเป็นชาวเขา
ก็จะกลับแล้ว
ข้างบนพุ่น
สร้างอะไรนะ
สร้างพระ
Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.
อันนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่สะพานแล้ว
ผ่าน สะพานที่ทุกคนนึกถึงสังขละบุรีต้องถึงที่นี่เมื่อกี้เขาบอกว่านี่มีน้องคนหนึ่งน่ารักมาก ผมซื้อสีเหลืองนี่เขาบอกอะไรนะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกอะไรนะ
เขินเลย
บอกว่าให้เพราะว่าพี่คนนี้สวย
หนึ่งวันไม่หนึ่งวันตลอด3 วันที่ผ่านมา
สามหรือสอง
สามก็เฮียแล้วหนึ่งวัน <laughs> ไม่ค่อยเห็นข่าวว่าทางขึ้นยากอะไรไม่ยากนะแต่เอาเรื่องอยู่นะ
เออ
ว่าสังขารที่ทางขึ้น
เหมือนไปเหนือเลยอ่ะแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม
คุ้ม
ต้องบอกว่าเราโชคดีที่ได้รู้ที่ unseen
จากเจ้าของที่พัก
จากเจ้าของที่พักมาด้วย
ใช่เอาจริงต้องบอกว่าส่วนมากแม่ง
แต่แบบ เห็นผ่านรูปก็แค่นั้นแหละ
รีวิวโอเคสวยโอเคมันสวยจริงเราอาจจะแบบเฮ้ยสวยจริง
เออ
แต่เรามันก็ต้องคิดว่า บางครั้งเราก็ต้องอยากเห็นด้วยตัวเองป่ะ
เออไม่ได้พูดเอาเท่นะเว้ยแต่แบบ
เอาจริงมันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริงคือแบบมึงไปยืนตรงนั้นแล้วก็แบบ5 นาทีอะ นิ่งๆฟังเสียงนกอะไรไปเรื่อย แค่นั้นเลย จบ
สวยแหละคือทุกอย่างสวยหมดแต่ด้วยความที่แบบตรงนี้มันโควิดเว้ย
อืม
ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายอย่าง ถ้าเกิดบางทีถ้าไม่โควิดอาจจะเห็นแก้มพี่ดาวมีรูปดาว
เออกูซื้อป๊อกเองเลย
ใช่ไหม <laughs>
<laughs> ธนาคารกูก็ซื้อมาแล้วอะเอาจริงๆนี่ก็คือมาครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะที่เนี่ยที่แบบมาด้วยตัวเองอะไรเงี้ยพอมาจริงๆอะมันไม่ใช่แค่ว่ามานั่งกินอาหารเว้ย แต่ถ้าคนชอบธรรมชาติจริงๆอะแนะนำเช่ามอไซค์แล้วขับไปเอง ไปที่ไหนก็ไปได้หมดอะลองมากันดู
โอเค ตามนั้น ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใครไปเกิดเป็นใจฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะ แล้วก็ฝากอุดหนุนร้านที่เราไปด้วยถ้าเกิดว่าใครผ่านนะแล้วเจอกันใหม่
บาย
นี่ดอกไม้สำหรับ หนูให้พี่เยอะพี่สวยนี่ <laughs> เอาเรื่อง
ก็คือ ไม่ได้คิดว่าจะต้องควรจะจองตั๋วล่วงหน้าก่อน ดันไปที่คิวรถตอนที่แบบจะขึ้นรถพอดีก็คิดว่ามันก็คงมีแหละ ไปถึงปุ๊บ รถเต็ม
นั่นก็เลยเป็นที่มาของที่ว่า
เออ
ต้องอยู่ต่อ
สังขละบุรีไม่ได้มีแค่สะพานมอญ
นั่งเสียใจกับการจากลาน้องอี